ลาลิลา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  ไอ้ ฝ่ายตรงข้ามมันมีตัวอะไรเนี่ยหินเหรอหรือว่าตัวอะไร เราคือลัมเบอร์รู้จักหรือเปล่าอะลัมเบอร์ you know ลัมเบอร์ลัมเบอร์ ลัมเบอร์อะไรระเบิดเหรอไม่รู้จักเฟ้ยรู้จักแต่ หิน หินหิน หินนะ ทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะครับคนพากย์มันร้องเพลง นะครับเพลงชื่อว่าหิน หินหินหิน อย่าเข้าใจผิดเป็นคำอื่นนะครับไม่งั้นเดี๋ยว ความชิบหายจะบรรลัยช่อง ลาเวลก็ว่างั้นแหละ ถ้าคนพากย์พากย์ดีๆมันก็จะมีแต่ความสุข ถ้าคนพากย์พากย์ผิดเพี้ยนเมื่อไหร่แล้วก็ ผมว่าทุกคนได้เข้าใจผิดแน่ เวเรตก็ว่างั้นแหละ ซูก้าไม่สนซูก้าสนใจแค่บ้องอยู่ไหน ทุเลนก็ ข้าก็ว่างั้นแหละเดี๋ยวจะได้เอาสายฟ้าให้มันกินอลิสก็ว่างั้น ว่าแต่ ฝั่งข้างบนอ่ะ มันมีเทพเจ้ายอน มีอีบอนนี่ มีหยาน อาหยานอาหยาแล้วก็เรียวมะ แล้วก็ลัมเบอร์หิน นักทุบหิน หิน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  หินนะครับคุณผู้ชมหิน คนพากย์ช่วยร้องเพลงให้มันดีๆหน่อยได้ไหมไม่ใช่ว่าร้องหินหินหินอยู่นั่นแหละ ร้องอย่างอื่นก็ได้อย่างว่าข้าเป็น ก้อนหินขนาดใหญ่ ที่สุดในโลกอะไรประมาณนี้ได้หรือเปล่าวะฮะคนพากย์
ยินดีต้อนรับสู่
ไม่ได้อะ
ROV
เราคือลัมเบอร์และเรากำลัง อะไร กำลังจะออกจากป้อม รีบๆมาแล้วอย่าหยุดเดิน โอ้ยลัมเบอร์ก็ว่างั้นแหละ เหนื่อยจริงๆเลย ลัมเบอร์ลองทำเสียงแหลมๆสิ ไอ้ยานหลุดลัมเบอร์ต้องช่วยยังไงยานหลุด กลับไปเสียงเดิมเถอะอย่าเสียงนั้นเลยเอาชิบหายละ โอ้ยชิบหายตลอดโอ้ยอลิสขอ stun ไปทีหนึ่งนะคะ โอ้ยคุณผู้ชมเปิดมาตรงกลางก็มีประเด็นมันมาก็3 4 5ตัวเลยเหรอครับ ข้างล่างนะครับไม่มีใครช่วยหยาน ไอ้ยาชิบหายแล้วล่ะ แล้วอ้วนต้องทำยังไงเนี่ยอ้วนจะชิบหายล่ะ หยานไม่ต้องกลัว ลัมเบอร์มาแล้วลัมเบอร์ทุบเข้าให้ทุบเข้าให้นี่ทุบเข้าไปทุบนี่ทุบอีกที นี่ตายซะ ทุบเข้าให้ first blood สวยงามลัมเบอร์ทุบเข้าให้ลัมเบอร์ถอย ซูก้าก็ว่างั้น บ้องซูก้าอยู่ไหนเอ้ย เฉยไม่นะอาหยานอย่าทำหยานอย่า ตายซะหยานอลิสทำให้หยานตายแล้ว เรียวมะ คัดแทงเวเลสตายได้ยังไงวะเนี่ย คุณผู้ชมครับขนาดนี้ทั้งหยานทั้ง ลัมเบอร์นะครับไม่รู้ว่าจะสามารถช่วยเพื่อนได้หรือเปล่าครับเพราะว่านี่มันต้นเกมอยู่ ผมเป็นลัมเบอร์ที่เหนื่อยที่สุดเท่าที่เคยเจอมา แล้ววิวใจเย็นๆในทุบเข้าให้ คลิปลุกจากก้อนหินใหญ่ๆเคยทุบแล้วเจอหยกมังกรหรือเปล่า ไม่อะเราไม่รู้จักแล้วไอ้หยกมังกรหาอะไรนั่นน่ะ งั้นเหรอ เอ้ยเวเลสตายอีกแล้วพวกเราข้างบนเวเลสโดนตลอดเลยเอ้ยต้องมีใครไปช่วยมันแล้วจะไปได้ยังไงอลิสไปไม่ทันอลิสวิ่งไม่ทัน หยานใส่แล้วหยานใส่แล้วต้องช่วยหยานทุบเข้าให้ทุบแผ่นดินสะเทือน นี่แพนด้าเหรอแพนด้าทุบเข้าให้ทุบนี่ทุบก็เอาสายฟ้าไปกินซะ แล้วก็ตายไปซะดีๆแล้ววิวเห็นด้วยเลย เอาแล้วไง เอาแล้วครับคุณผู้ชมตรงกลางมีประเด็นแล้วก็ป้อมกำลังถูกตีจากคลิปนะครับ โอ้ยลัมเบอร์จะไหวไหมเนี่ย ลัมเบอร์ทำเสียงแหลมๆสิ ลัมเบอร์คงไม่ไหวแล้วอะ เรียวมะทำได้ดีมากเลยเรียวมะ เอาเก็บมันให้หมดเลยนะ เก็บตา อีเวเลสให้หมดเก็บเวเลสให้หมดเลยนะ กลับเป็นเสียงเดิมเถอะ เสียงเดิมกูฟังแล้วยังสะดอกหูกว่าผมว่านะคนภาค ทำเสียงเดิมเถอะ เอ้ยเราก็ว่างั้นแหละ ทำเสียงนี้ยังโอเคกว่า แต่ทำเสียงเมื่อกี้ได้ตายแน่คนภาคอะ ตายแน่ โอ้ยมันแน่นอนอยู่แล้วคนภาคอย่างผมตายห่าอยู่แล้วล่ะ ได้อีกแล้วครับคุณผู้ชมดูสิครับเรียวมะผมจะเกิดแล้วเรียวมะผมได้อย่างเดียวเลย ทีมผมตายไป2 assist 2ซึ่ง ได้แต่ช่วยนะครับทำอะไรไม่ได้นั่นหยานสวยหยาน ไอ้หยานได้ double kill แล้วหยานดีชิบหายเลยยาไอ้หยาน ไอ้หยานตายได้ไงเนี่ยไอ้หยานไม่รอดโดนเวเลส โซ่ตรึงวิญญาณ เอ้าเร็วมากก็โดนด้วยเหรอ โดนสิครับผมจะเป็นรอดได้ไงอะ โดนลุมขนาดนั้นก็เละสิครับย้อนมาช่วยกัน สอน เทพเจ้า โอ๊ยติดติดโอ๊ยช่วยด้วยลัมเบอร์ ลัมเบอร์ทุบเข้าให้ถอยไปซะอลิส อลิสกำลังจะได้ยอนอยู่แล้วดันมาโดนขัดจังหวะจนได้ ไอ้ตาลัมเบอร์บ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอลิสจะเอาคืนให้ดู โอ้ยใจเย็นๆสิอลิสลัมเบอร์ก็แค่ช่วย ยอนเท่านั้นเอง แต่ว่าพี่ยอนเขาเป็นของหนูนะ เฮ้ยยอน ไปเป็นของอลิสเมื่อไหร่วะ ใครจะไปรู้เอาสอนพระเจ้าไปแดก นี่แน่สอนพระเจ้านี่นี่นี่ยิงเลยยิงยิง ไอ้ยานไอ้ยานไม่รอดแล้วไอ้ยาน นี่เนี่ยเอาลูกปืนของเทพเจ้าไปกี่รู้จักหรือเปล่าอ่ะ Feel the Sun ของพี่ยอน ลาวิว มาหาเราหน่อยสิลาวิว เลี้ยวมะ สวยมากครับคุณผู้ชมดูเร็วมากนะครับเร็วมากของผมค่าเอาค่าเอา ในฝั่งของพวกผมซึ่งพวกผมทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ทุบเข้าให้ ลัมเบอร์ไม่ชอบเลยลัมเบอร์เกลียด ไอหินนี่ รู้จักหรือเปล่าเรียวมะได้อีกแล้วเหรอ ลัมเบอร์ทุบเขาให้ อีลัมเบอร์ไม่ชอบเลยลาวิว ลัมเบอร์เกลียดลาวิว นี่แน่แพนด้าบ้องของฉันอยู่ไหน โอ้ยลัมเบอร์ไม่น่ารอดแล้วขนาดนี้ลัมเบอร์ก็ไม่รอดแล้ว ไอ้ โถ่ยทำไมผมต้องมาโดน ลัมเบอร์ทุบตายด้วยเนี่ยลัมเบอร์ยังไม่ได้ทุบอะไรลัมเบอร์ทุบพื้นเฉยๆโอ้ยแต่ก็ไม่เป็นไร ซูก้าฆ่ามันได้แต่ว่าซูก้าเจอหยาตอนนี้ไหวอะ <laughs> ไหวสิมันต้องไหวอยู่แล้วพลังแห่งบ้อง พลังแห่งบ้อง ไอ้หยานไม่รู้จักพลังแห่งบ้องได้ยังไงเนี่ยฮะ หยานไม่รู้หยานมาจากเมืองจีนหยานจะรู้ได้ยังไง หยานไม่เคยเห็นบ้องเป็นยังไง อยากรู้ไหมล่ะ <laughs> มันลองกับแพนด้ามะ บ้องอะพลังแห่งบ้องอะ ชิกกระดุย เขามีแต่ชิกกระดูไม่ใช่เหรอ ไม่สนนะ บ้องของอัวอยู่ไหน นี่ ทุบเขาให้ไม่แน่ ลัมเบอร์ไม่ชอบเลย การต่อสู้แบบนี้ลัมเบอร์ไม่ชอบ อลิสก็ไม่ชอบนะแต่บางครั้งอลิสก็ต้องมาช่วย ฮัลโหล บ้องอยู่ไหนบ้องมันอยู่ที่หอกูนี่แหละ ล่าสุดแพนด้าไปถามบ้องกับเลียวมะเลียวมะเอาหอกให้แดกครับคุณผู้ชมเป็นหอกที่รุนแรงมาก แทงบ้องเดียวบ้องแตกดังเปี้ยงซึ่งแพนด้าก็เอี้ยตายร้องดังเอี้ยเลยโอ้โอ้ยโอ้เกลียดเหลือเกิน ลัมเบอร์เราไม่ชอบเลยลาวิวลัมเบอร์เกลียดลาวิว นี่ตายซะ นี่ รู้จักหยานหรือเปล่าว่าคือหยาน กูเกลียดมึง ทุเรน คุณผู้ชมครับทุเรนเกลียดหยานมากๆเลยครับแต่ไม่พอเกลียดเลียวมะผมด้วย แน่นอน แล้วบอนนี่อยู่ตรงไหนบอนนี่ไม่มีประโยชน์ต่อทีมเลยเหรอ บอนนี่เธอก็ช่วยทีมได้นี่นา โอ้ยลัมเบอร์เกลียดทุกคนเลยลัมเบอร์เกลียดฝั่งตรงข้ามทุกคน แค้นอะไรกับลัมเบอร์เหลือเกินเนี่ยลัมเบอร์ไปทำอะไรให้ เฮ้ยล่าสุดมันจะพูด ลัมเบอร์หรือแลมโบ้ไปแล้วเนี่ย จะบอกว่าจะเรียกว่า ลัมเบอร์ดีกว่าเนาะ และอย่าหลุดคำว่าแลมโบ้ล่ะ คนภาคอย่าหลุดนะครับ ก็ถ้าพูดเร็วๆก็อาจจะหลุดก็ได้นะครับขณะนี้อ๋อลัมเบอร์ลัมเบอร์กำลังจะเข้าไปแล้ว ลัมเบอร์จะไปช่วยเพื่อนๆลัมเบอร์ของเข้าข้างหลังนะลัมเบอร์มาแล้วลัมเบอร์มาแล้วหยานบอกถอยก่อนไอ้หยานบอกให้ถอยล่ะ ทุกคนไม่ฟังไอ้หยานเลยอ่ะ ไอ้หยานใจเย็นบ้องรู้จักบ้อง Do you know บ้องอ่ะ ลัมเบอร์เกลียดเหลือเกิน ทุบเขาให้นี่ลัมเบอร์ flicker เอ้ยฝากไว้ก่อนเฮ้ยย้อนเอ้ยย้อนอะไรย้อนอยู่กับมึงมึงอย่าพูดเพจคนภาค ล่าสุดคนภาคมันภาคจนมันลวนไปแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่แหละ ลัมเบอร์ไม่ชอบเลยเอ้ยลัมเบอร์เกลียดเหลือเกิน ย้อนสวยมากย้อนทำลายป้อมได้ใจเย็นๆสิหยาน หยานใจเย็นๆเมื่อกี้ว่าไงนะครับเกลียดผมเหรอคุณเกลียดผมแต่คุณก็เจอผมอยู่ดีแหละครับ เลียวมะฝากด้วย เลียวมะฝากที่เหลือด้วยนะเลียวมะ ได้เดี๋ยวกูจะแทงหอกมันให้ตายเอง นี่แหละ ผมเกลียดเลียวมะ งั้นเลียวมะมันก็โดนลุมตายไปซะ โอ้ยเลียวมะก็โดนลุมตายแล้วครับคุณผู้ชมขณะนี้ทีมผม ได้ทำการเปลี่ยนการซื้อของ ลัมเบอร์ได้เปลี่ยนแล้วนะครับ อ๋อหยานบอกว่าออกล้างหน่อยไม่ได้ยินหรือไงลัมเบอร์กำลังออกให้ครับ ลัมเบอร์ขอไปช่วยทุกคนก่อน ไอ้ฝ่ายตรงข้ามนะคิดจะเข้ามาทางนี้มันไม่ได้นะ ลัมเบอร์เกลียดเหลือเกิน ลัมเบอร์เกลียดเกลียดเหลือเกินเกลียดลาวิวเกลียด จูเลน จูเลนหรือจูเลน หรือว่าจูเล็ก จะตั้งชื่อว่าอะไรดีเนี่ย จูเล็กเหรอ ผมไม่เล็กนะครับอลิสก็ว่างั้นแหละพี่ทูเลนเขาไม่ได้เล็กนะคะ จูเล็กใจเย็นจูเล็กอย่าพึ่งอ้อย ไม่เล็กนะครับขณะนี้โดนยำกระทืบแบบชุดใหญ่ ไฟกระพริบจับจับจับอาหยานขอเปิดอัตติละอาหยานเอาแล้วอาหยานอยากได้อาหยานขอนะอลิสตายซะอาหยาน มาเลยครับ มาทุกคนมาเรามารวมกัน จะได้จบเกมกันสักที เหนื่อย คนภาคเหนื่อยแล้วครับ ไม่ใช่หรอกลัมเบอร์นี่แหละเหนื่อย คนภาคก็เหนื่อยเหมือนกันแหละทำเสียงลัมเบอร์สักเหนื่อยขนาดนี้เอา นี่เอาสายฟ้าไปกินทุบเข่าให้ลัมเบอร์ทุบเอานกสายฟ้าไปกินกดล้างได้ <laughs> ลัมเบอร์กดล้างได้ไอ้หยานฆ่าได้ยาฮู เยี่ยมมากไอ้หยาน ขอชมอีกทีได้หรือเปล่าลัมเบอร์ชมผมอีกทีไอ้หยานสุดยอดไอ้หยานให้ความชิบหายฝั่งตรงข้ามได้ไหม เร็วมะ จะแทงหอกเข้า ให้ดู แทงเข้าไปนี่อลิสเหรอนี่ถอยไปซะ ผมก็ว่างั้นแหละหยานสรุป จะเอาเสียงไหนนะหยาน จะเอาเสียงแบบไหน ผมเอาเสียงของผมแบบนี้แหละครับ ผมคือหยานเป็นเด็กที่ เรียบร้อยและ ผมไม่ได้กลัวใครทั้งนั้น เพราะว่าต้นเกมตัวของผม อาจจะเป็นตัวกระจอกแต่หลังเกมของผมจะเป็นเด็กเปรตเด็กเวรคนหนึ่งที่ใครก็หยุดไม่ได้ เอ้ยมันก็จริงของมันแหละนะ บอนนี่อยู่ไหนอ่ะแล้วเอาบอนนี่ไปไว้ไหนบอนนี่อ่ะบอนนี่ทำอะไรไม่ได้เลยหรือไง เอ้ยมันก็มีประโยชน์อยู่บอนนี่อย่าน้อยใจไปคนพากย์เขาไม่อยากพากย์เฉยๆโอ้ยคนพากย์ก็ช่วยพากย์เสียงมันหน่อยเถอะสงสารมัน ศรพระเจ้าไปแดกซะ ไอ้เมื่อกี้ใครยิงศรพระเจ้ามา มึงเหรอ่ะบอนนี่ขอคว้างตุ๊กตาไปใส่ซะอลิสขอใบ skill คนหนึ่งค่ะ เอายุ่งและงานนี้ โอ้โหรับ damage เต็มๆย้อนเกิดแล้วเอาย้อนเทพเจ้าย้อนเอาแล้ว งานนี้เทพเจ้าย้อนเอาแล้วครับ โอ้โห Feel the sun ศรศักดิ์สิทธิ์นี่ เอาศรพระเจ้าไปแดกซะ รู้จักหรือเปล่าศรพระเจ้านี่รัวๆเลยศรพระเจ้ารัวๆนี่แตกซะปลอมเองศรพระเจ้าไปแดกซะ มาเลยครับ มาเลยครับทุกคน โอ้ยลัมเบอร์ก็ว่างั้นแหละรีบมาเหอะมาช่วยกันหน่อยเหอะหรือมะแทงเข้าให้ หยานก็ ulti หยานจะใส่เลยนะอาหยานหยานใจเย็นหยาน มาเร็วมาช่วยกันตีป้อมมันแล้วป้อมมันจะแตกแล้วเราจะชนะแล้วว้าในที่สุดเราก็ชนะสักที ลัมเบอร์ก็ว่างั้นแหละชัยชนะเป็นของเราทุกคน ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมใหม่ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เพื่อผมจะได้ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆให้เพื่อนๆรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็รับชมคลิปเพื่อความสนุกสนานนะครับ ขอบคุณครับ